ไม่ต้องมาหมอฟ้องหมิ่นประมาทอะไรนะเดี๋ยวจะโดนหนักเตือนนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ส่งหมายมาเลยแต่ผมถามก่อนพี่พูดแบบนี้มาเนี่ยพี่พี่กลายเป็นพี่หมิ่นผม
พี่ ไอ้น้องก่อนจะพูดว่าหมิ่นน่ะไปฉลาดก่อนกูยังไม่รู้เลยต้อมไหน
หลังไหนไม่ได้บ้านพี่
เออแล้วยังไงมึงก็ไปแจ้งความสิหลอกคนไปเยอะไอ้น้องเดี๋ยวโดนแน่กูไม่ปล่อยไว้บอกให้
ผมหลอกผมหลอกอะไร
เอาเป็นว่ากูไม่รู้มึงเป็นใครแต่กูรู้ว่ามึงติดคุกแน่
ถ้าผมถามก่อนว่า
ร่วมด้วยช่วยสู้
แล้วเราเริ่มต้นหาข้อมูลยังไงคะ
ก็เริ่มดูทางโซเชียลดูทางเพจ Facebook เนี้ยค่ะไปเรื่อยๆจนไปเจอแบบบ้านที่หนึ่งดูน่าเชื่อถืออะค่ะแบบบ้านสวยราคาถูกและที่สำคัญก็คือหนูโทรไปคุยกับเขาแล้วเขาให้ ให้ข้อมูลเราดีพูดจาดีใช่แล้วก็ด้วยความที่ยายแก่แล้วอะค่ะก็เลยอยากจะทำบ้านยังไงก็ได้ให้มันเสร็จโดยเร็วที่สุด
ให้คำแนะนำดี เท่าไหร่คะที่เราไปเห็นในเพจอะ
ล้านห้าค่ะ
ล้านห้าตอนนั้นเนี่ยรายละเอียดในการพูดคุยมันมีอะไรบ้างคะ
อะไรก็ง่ายหมด
แล้วหลังจากนั้นพอเขาได้ทุกอย่างปั๊บเราตกลงเลยไหม
ตกลงเลยค่ะ
โอ้
เขาเก็บเงินค่าแบบก่อนค่ะสามหมื่น
แล้วหลังจากนั้นเซ็นสัญญาเลยแล้วจ่ายเงินเลยไหมคะ
ค่ะ จ่ายเงินก้อนแรกเลยค่ะ
เท่าไหร่คะ
ห้าแสนสองค่ะ
อู้
ตอนแรกมาเบิกก้อนแรกมาเบิกค่าเสาเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันอยู่ในสัญญาแล้วแต่ว่าเขามีวิธีการพูดอะค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เขาก็จะแบบเนี่ยผมอะคำนวณผิดพลาดไปนิดนึงผมต้องเพิ่มเสาเข็มตรงนี้ตรงนั้นนะมันทั้งหมดอะแสนห้าพี่ช่วยผมได้เท่าไหร่
อ่า
เราก็ไม่เป็นไรเว้ยมันคือบ้านเราเพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านเงี้ยค่ะ
ค่ะ ลงทุนไปเสร็จสับแล้วคุณจ่ายค่าบ้านหลังนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
จ่ายไปทั้งหมดเลยถ้าจ่ายกับผู้รับเหมาอะค่ะประมาณแปดแสนกว่าบาท
ค่ะ เออแปดแสนกว่าบาทแล้วบ้านที่คุณได้มาเป็นยังไงอะคะ
แล้ว แบบเนี้ยค่ะ
เนี่ยล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อันนี้คือแปดแสน
แปดแสน
ค่ะ
ฮะ ได้แค่เนี้ยนะ
ฮะ
เฮ้ย มันเสาทองคำหรือเปล่า
แค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเขาเอาทองมาใส่หรือเปล่า
ดูจากเสาที่เป็นสนิมก็คือว่าเขาทิ้งระยะเวลานานนะคะคือทิ้งงานทิ้งหน้างานทิ้งหน้างานอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาเบิกคุณถี่ขนาดไหนอะ
ถี่มากค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ในเนี่ยค่ะในระยะเวลาเนี่ยได้แค่เดือนสองก็คือเบิกไป
โอ้โห พี่พี่ เก้าพันห้าพันสามพันแปดพันหกพันสี่หมื่นสี่หมื่นห้า อู้ตายแล้ว
ไม่แต่ผมมองว่า
มันเบิกค่าอะไรสี่สามพันสี่พันห้าพันเขาอ้างเขา
เออ แล้วเขาทำได้แค่นี้ทำไมคุณให้เขาไปอ่ะ
ก็เวลาเราทวงถามไปว่าพี่ทำไมช่างไม่เข้าหน้างานเลยล่ะทำไมไม่เห็นมีปูนหินทรายเหล็กอะไรมากองหน้างานเลยล่ะเขาก็รู้จุดอ่อนหนูอะค่ะเขาก็จะพูดว่าถ้าอยากให้งานเดินเร็วอะช่วยผมหน่อยได้ไหม
เออ โอนมาเพิ่มหน่อยได้ไหม
โอนมาเพิ่มหน่อยได้ไหมเนี่ยผมเดือดร้อนอีกหนูก็จ่ายไปเรื่อยๆจนประมาณสองแสนกว่าบาทเพิ่มอีกก็คือรวมแล้วล้านกว่าค่ะ
เป็นล้านเลยโอ้แล้วเขายังได้แชทติดต่อหาคุณบ้างไหม
ใช่ค่ะ ระหว่างนั้นยังแชทติดต่อค่ะแต่หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูโดนหรือยังหนูโดนโกงหรือยังก็เลยไปโพสต์ในโซเชียลค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ไปเจอผู้เสียหายท่านอื่นเลยได้รู้ว่าอ๋อหนูโดนแล้วค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณสาหร่ายคุยกับเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือขอร้องอ้อนวอนให้ให้มาสร้างบ้านให้หนูเถอะอะไรเงี้ยเหมือนเริ่มรู้แล้วว่าเขาโกงแหละ
อ๋อ
แต่คิดว่าพี่เขาคงไม่ทำหนูหรอก เขาต้องสงสารหนูสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบมาว่าจบแบบเลวร้ายสุดๆ
ฮะ เดี๋ยวนะคนรับสร้างบ้านตอบกลับมาว่าจบแบบเลวร้ายสุดๆอะไรกันครับเนี่ย
นี่
ฮัลโหลครับ
ช่างต้อมนะ
ฮัลโหลใช่ครับใช่ครับ
เออทนายไพศาล
ครับผม
เออช่างต้อมมันมีผู้เสียหายมาเยอะมากตอนนี้นะ
ครับครับทนายว่า
เออ อ่าพี่พูดว่าช่างต้อมพี่ยังไม่รู้ว่าต้อมไหนเป็นใครชื่ออะไร
ครับผม
ไม่ต้องมาหมอฟ้องหมิ่นประมาทอะไรนะเดี๋ยวจะโดนหนักเตือนนะไปเจอกันที่ศาล
ไม่ได้หมอไม่ได้หมอครับพี่พิสาร
เออเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลเดี๋ยวบอกให้ตอนนี้มีมายี่สิบกว่าคนนะไอ้บริษัทอะไรหน้าเพจเอาหมด
ผม อ่าได้ได้ครับแต่ว่า พี่ก็ปล่อยให้ผมพูดหน่อย
ต้อมไปเจอที่ศาลอาญารัชดานะผู้เสียหายยี่สิบคนจะฟ้องประมาณยี่สิบกรัม
ครับ ก็ ไม่เป็นไรครับพี่ส่งหมายมาเลยแต่ผมถามก่อนพี่พูดแบบนี้มาเนี่ยพี่พี่กลายเป็นพี่หมิ่นผมแต่ผมไม่ได้อะไรกับพี่แต่ผมถามว่า
เกลียด ไอ้น้องไอ้น้องก่อนจะพูดว่าหมิ่นน่ะไปฉลาดก่อนกูยังไม่รู้เลยต้อมไหน
หลังไหนไม่ได้บ้านพี่
พูดว่าช่างต้อมมาต้อมไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไรไม่รู้
ต้อม
เข้าใจเปล่า
พี่ยังไม่รู้แต่พี่พูดกับผมแบบนี้แล้วอ่ะ
เออแล้วยังไงมึงก็ไปแจ้งความสิ รีบแจ้งนะ
ผมจะแจ้ง ผมพี่ไม่ต้องใส่อารมณ์พี่แล้วผม
เฮ้ยหลอกคนไปเยอะหลอกคนไปเยอะไอ้น้องเดี๋ยวโดนแน่กูไม่ปล่อยไว้บอกให้
ผมหลอกผมหลอกอะไรพี่ผมหลอกอะไรพี่มาพูดแบบนี้ผมผมหลอกอะไรพี่พูดมาก่อน
เออมึงก็ไปแจ้งความเดหมิ่นประมาททำไมไม่รีบแจ้งอ่ะ
ผมจะแจ้งพี่ได้ยังไงผมยังไม่รู้เลยพี่ไพศาลเป็นใคร เออพี่ตั้ง
<laughs> เอาเป็นว่ากูไม่รู้มึงเป็นใครแต่กูรู้ว่ามึงติดคุกแน่กูบอกมึงแค่นี้แหละ
ถ้าผมถามก่อนว่า อ่ะติดติดไอติดก็ติดผมพี่ผมไม่มีอะไรจะเสียหรอกแต่ผมถามว่า
เออได้เสียแน่ไอ้น้องกรรมเยอะ
พอผมถามกลับเนี่ยพอ
โกงเป็นกำกำอ่ะ
พอ